ไม่ดุค่ะไม่ดุ
ผมเพิ่งโดนมา
เขาจะอยู่กับเรา
ร้านใหญ่เหรอ
เรียกนะ
ที่ศาลอุทัยธานีได้ออกหมายจับมาแล้ว
ครับ
นะครับ อันนี้คือจะอ่านหมายให้ฟังนะ
ได้ครับ
ข้อหาแรกในหมายแรกคือข้อหาพรากผู้เยาว์อายุเกิน สิบห้า ปี แต่ยังไม่เกิน สิบแปด ปี ไปจากบิดามารดาแจ้งข้อหาว่ากระทำชำเราเด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปี ซึ่งไม่ใช่ภรรยาของตน อ่านได้เลยครับ
ได้ครับ
เดี๋ยว นี่ส่งให้ไปนี่เนาะ
ก็คือเราให้กระตังเขาครับ
อ๋อ
ที่รีสอร์ท
แต่พี่นอนรออยู่ที่โรงแรมใช่ไหมฮะ
ก็ไปอยู่ที่ไม่ได้ไม่ได้นอนก็คือไปหาเขาที่นั่น
ที่ไหนที่ที่ไหนที่ไหน
ที่ตรงไหน
ที่วัฒนา
ฮะ
ก็ที่วัฒนา
อ๋อคืออยากจะคุยกับเด็กๆแค่นั้นเอง
ใช่ครับคือเหมือนเขา
เอาเด็กมา
entertain อะไรคุยกันมากกว่า
เอาเด็กมาเอาเด็กมาเป็นเพื่อนคุยกัน
ใช่ครับคือ เพราะเราไม่สู้อ่ะ
ของ
ไปมีเอ่อไปให้หมอตรวจมาแล้ว
ของคือของเราไม่แข็งว่างั้นนะ
ใช่ครับเราแต่อยากจะคุยแล้วเหมือนอยากเอาใจเขาก็เลยเรียกมาสองคนเลยเหมือนช่วยสองคนเงี้ย
อ๋อเขาเข้ามาคุยกับพี่ไหม
คุยเนี่ย
มาคุยคุยนานไหมพี่
ไม่นานนะครับเพราะว่าเขาอยู่ห้องน้ำก็ยี่สิบนาที
มาทั้งสองคนเลยใช่ไหมพี่
สองคนเลยมาพร้อมกันเลย
แล้วเราจ่ายไปเท่าไหร่พี่สองคน
ไม่รู้จำไม่ได้เป็นหลักพัน
อ๋อก็ไม่แข็งด้วยใช่ไหม
ครับเรามีหลักฐานยืนยันจากสองโรงพยาบาลเลยทั้งปินทั้งมาตรวจที่ และเจาะเลือด
น้องชายเราไม่สู้นานหรือยังพี่
นานแล้วครับ
อ๋อแต่อยากหาเพื่อนมานั่งคุยให้สบายใจ
เหมือนเขาก็เห็นแล้วจ้างกินเหล้าจ้างอะไรประมาณนั้นแต่คราวนี้เราอยากเอาใจเขาก่อน
มีเยอะไหม นึกถึงที่พี่เข้าไปดูในกลุ่มอินสตาแกรมพวกนี้เยอะไหม
มีครั้งแรกครับ
ที่เข้าไปดูนะ
ไม่จะดูดูตลอดครับมีเยอะ
เยอะ
กระทุกกระเทยครับ
โอ้ว่าพาไปจริงแต่ไม่มีการร่วมเพศ
ไม่มีครับ
อ๋อครั้งแรกนี่พี่
ครับ
ครั้งแรกที่เรียกเด็กมาเนี่ยนะ
ก็คือไม่ได้เรียกครับคือเขาบอกเขาอยู่ที่นั่นแล้วเขาอยู่นั่นแล้วใครจะมาก็มาด่วนนะเราก็อยากไปดู
แต่พี่ก็ไปเปิดห้องไว้แล้วใช่ไหมฮะนอน
เปิดเองครับผมไม่เคยเปิดเขาก็พามาก่อน
ครับครับ
ภาคเศษ
แล้ววันนี้ได้ดำเนินคือซึ่งผู้ต้องหาวันนี้นะเราเราผู้ต้องหาคนนี้ได้ซื้อบริการทางเพศเด็กอายุสิบสี่ปีเนี่ยสองครั้ง อ่าสองครั้งในวันเดียวกัน นะครับเด็กสองคนสิบสี่ปีคนหนึ่งแล้วก็ สิบเจ็ดปีหนึ่งคนนะครับก็คือสองคนได้เรียกเด็กหญิงสิบสี่กับสิบเจ็ดปีเนี่ยมาซื้อบริการทางเพศ ในเขตท้องที่สภ.ห้วยคตเนี่ย ถึงสองคน นะครับ แล้วซึ่งวันนี้ก็คือเราก็จับกุมได้ทั้งสองหมายจับ ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคนเดียวกันนะครับนางส่งพันผู้ปกครองนะครับผู้ปกครองก็ มัน เอาใจใส่ นะครับดูแลบุตรหลานของท่านนะครับให้อยู่ในสายตา นะครับ ว่าอย่า ให้ระมัดระวัง ก็จะดูว่ามีการใช้จ่าย ฟุ่มเฟือยไหม มีโทรศัพท์มือถือที่ราคาแพงๆนะครับก็มันจะมาเพราะเหตุที่ อยากได้ นะครับเด็กพวกนี้ก็อยากอยากมีอยากได้อย่างคนอื่นเขา นะครับก็เลยหันมาค้า ประเวณีแล้วก็จับกวนจับก้อนกัน นะครับมีการค้ามนุษย์นะครับซึ่งมันเป็นเรื่อง